ตั้งใจมาขอโทษคุณจริงๆนะ
ขอโทษเหรอ เมื่อกี้อภัยให้แล้วนี่
แต่ผมว่าคุณยังไม่จริงใจอ่ะ
ก็ประกาศหนังสือพิมพ์สิ รับรองจริงใจแน่นอนเลย
ผมรู้ว่าคุณยังโกรธผมอยู่ แต่คุณต้องเข้าใจนะ การทำงานของผมเนี่ยจะยึดหลักการและจุดยืนของตัวเองอยู่เสมอ
ฉันไม่ใช่คนขี้น้อยใจอย่างคุณหรอกนะ เมื่อคุณเอ่ยขึ้นมาฉันก็จะพูด ฉันคิดว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์น่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วจะมองว่าคนที่ไปหานั้นไม่ได้มาดีแน่ เป็นการอคติต่อคนอื่นต่างหาก มีความเชื่อมั่นมากไป
ถึงแม้ว่าผมจะพูดแทนตำรวจส่วนใหญ่ไม่ได้ แต่ผมก็ไม่เคยอคติกับใครอะ ถ้าผมเห็นว่าใครทำผิดกฎหมายบ้านเมือง ผมก็ต้องจับ
แต่บางครั้งคุณอาจดูผิดก็ได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ออกรถสิเร็วเข้าไป
อะไรวะ ขับรถไปหรือเปล่าวะโถ่
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
ออกรถเร็วไปเร็ว
เอ้ยลงจากรถสิลงจากรถเร็วเข้าลง
เฮ้ย หยุด อะไรอะไรอะไรโวยวายทำไมมีปัญหาเหรอฮะ
โอ้ย ไม่มี
ไล่เลยหยุดนี่เฮ้ย
ไม่มีไม่มี เฮ้ย
หยุดนะหรือเจ้าที่ตำรวจ
หยุดนะ เฮ้ย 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 โอ้ยเราเต็มเต็ม เฮ้ย อย่าเข้ามานะ นะไม่เชื่อเหรอ
เอาไหม
บอกว่าอย่าเข้ามาไม่งั้นฉันฆ่าเขานะ โอ๊ย โอ๊ยยอมแล้วยอม
อยู่เฉยๆอย่าขยับ
โอ๊ย โอ๊ย
แม่ผู้กอง คุณแน่มากนะ
ผมจะไปช่วยเขาก่อน
พี่สงสวัสดีค่ะ
วันนี้สวยเป็นพิเศษเลยนะ
เชิญทางนี้ค่ะ เชิญค่ะ
ทานน้ำชาหน่อยครับ
ขอบคุณ
ตามสบายนะ อ๋อสวัสดีพี่สงฮะ
อ๋อพี่สงพวกเด็กๆบ่นว่าหิวก็เลยกินกันก่อนไม่ได้รอพี่สงอ่ะ
เอ้ยเรากันเองนะไม่ต้องเกรงใจกันหรอกนั่ง
เอาเลยนั่ง
ก็บอกแล้วไงไม่ต้องเกรงใจเชิญ
กิน
กินเลยพวกเรา
กินเลย
ขอโทษนะ
ผู้ชายอกสามศอกทำไมจู้จี้อย่างนี้
อีหลิง ขอให้พูดตามตรง คนอย่างผมนี่คบยากมากใช่ไหม
คุณคิดว่ายังไงล่ะ
ผมคิดว่าต้องใช่อะ แต่ทำไงได้นะอาชีพอย่างผมเนี่ย ปัญหาอยู่ที่มุมมองเท่านั้นนะ สิ่งที่คุณสัมผัสสิ่งที่คุณรู้จักส่วนมากเป็นคนดี ผมเจอส่วนมากเจอแต่คนร้าย
ทำไมคุณต้องใช้มุมมองอย่างนั้นมองคนด้วยล่ะ ถ้าทุกคนเลวอย่างที่คุณคิด ผู้ประเสริฐก็ผิดสิคนเราเกิดมามีดีกันหมดนะ
ผมเชื่อคุณ แต่มีคนพูดกันว่าคนเรา